สวัสดีค่ะ Hi everyone, welcome back to my channel. Still at the Glasgow airport there. Having our lunch. This is our lunch. Salmon fillet. Say hi, Selena. Hello. How was your? Nice. Cheers, everyone. อร่อยค่ะแซ่บ Delicious, my friend. Your salmon is very nice. See you Dubai. Thank you. Thanks for watching.
On the right.
Okay, thank you.
You're probably not allowed to video this. Welcome aboard, how are you?
Thank you. Hi everyone, welcome back to my channel. I'm taking off boarding to Dubai and quite late afternoon. So they are serving chicken curry with rice. Look at this. Delicious, very nice. สวัสดีค่ะ Hi one lunch. Chicken curry. Cheers, everyone. See you in Bangkok. Landing in Dubai. 1 in the morning. Oh. Oh shit. สวัสดีค่ะ Hi one. Got to Dubai at 3, at about half one, isn't it? Then connect the flight to Bangkok at 3:45 a.m. So late. Stop having some juice, cheesecake, some juice here. I know 1 in the morning still eating cake. ตีหนึ่งแล้วมาถึงดูไบตีหนึ่งครึ่ง มาทานอาหารเรียกอะไรอาหารว่าง เค้กอีกแล้ว Cheers, everyone.
Strawberry cheesecake. It's nice. แซ่บแซ่บแซ่บสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ I never seen the plane so empty. So empty. Wow. We are landing soon in Bangkok Suvarnabhumi Airport. It's quite nice up here. It's like another world. Look at the plane just come from somewhere. Here, it coming soon. กำลังจะลงเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วค่ะ อยู่ๆมีเครื่องบิน อยู่ๆก็โผล่มา here. See that plane there? You like that? Where it came from? มาจากไหนเนี่ย อยู่ก็โผล่มา หายไปเลย Here we are. Welcome to Thailand, everyone. Thank you very much for watching. Welcome to Thailand. <laughs> ลืมไปเลย Here my friend who picked me up today. Say hi.
สวัสดีค่ะ Welcome to Thailand.
Hi. Selena as her husband.
สวัสดีครับ
ดีครับโอเคตอนนี้มี Express Toll มีทางรถไฟฟ้า
ใช่ใช่
เยอะเนาะ
มีค่ะ
โอ้
เนี่ยรถไฟฟ้าถึงในเมืองเลย
Express Toll นะ go
บ้านเขามานี่กันเยอะนะใช้นี่กันเยอะ
มา
ใช่เนี่ย
อ่าฮะ
Airport Link Airport Link
Airport Link อ่าฮะ Express Toll Airport Link right all the way. โอ้ยหายใจก็เป็นเงินเนาะ
อืม
เราไปกินข้าวกันไหม
คันเจ็ดคัน
People love tuk tuk. I think there's one group of the tourists. They all had about nine. Japanese guy, Japanese, Japanese เนาะ
อืม
ไปละ
สวย
รถติด
ติดหนึ่งมาแล้ว
โอ้ ตุกตุก no problem สิตุกตุก go up.
มีโรงเรียนอยู่ในนี้
อือฮึ Coming up to Chinatown.
Do you like cook it as you
We come here, we hopefully to come here to get some dinner if you can find a nice restaurant somewhere.
Oh, it's kind of like Chinese hot pot.
แนวนี้ก็ได้นะ
อ้าว
เอ้ยสงสารคนขับรถจังเลย
ก็ไม่เป็นไรก็ผิดพลาดบ้าง
I want to learn
ปลาหมึกย่างนะทั้งนั้นเลยที่ดู
ร้านทองเยาวราชอ่าฮะ
อ๋อ
ปลาหมึกย่าง
อันนี้เป็นตลาดนะฝั่งนี้นะ
all the time.
เป็นตลาดมีจะมีพวกเห็ดหอมแห้งมีผลไม้มาจากจีนอ่ะ
อ่าฮะ มาจากจีนอ่าฮะ
อืมมีทุเรียนมีหมดแหละ
อืมเขาทำให้คนจีนหรือว่าตลาด
But I want to be able to speak.
เขาพยายามตลาดสำหรับคนจีนและคนไทยเธอว่า
คนนักท่องเที่ยวเลย
นักท่องเที่ยวแล้วก็มันเป็นตลาดเก่าแก่
นักท่องเที่ยว
แต่ว่าเป็นคนจีนสมมติเป็นคนจีนขายอะไร
คนจีนขายสมัยก่อนนะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
อย่างคนไทยก็จะมาซื้อของอย่างพวกเราก็มาซื้อเห็ดหอมแห้งที่นี่
อ่าฮะ
อย่างน้องก็จะมาซื้อเห็ดหอมแห้งอะไรเงี้ย
อ๋อ
ซื้อมันเป็นตลาดจีนอะลูกชิ้นปลาอะไรเงี้ย
อืม อ่าฮะ
แต่ตอนนี้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปแล้วมันก็จะมีหลากหลายอะ
อือฮึ
หูฉลามซุป
อือฮึ
มี หลายอย่างนะเห็นไหมคนเดินมีแต่จีนๆทั้งนั้นเลยเนาะ
ใช่
นักท่องเที่ยวเนาะ
อือฮึ
tourist
tourist เต็มเลย
คอยบอกทางพ่อก็ได้นะ
ไม่รู้แล้ว
กุ้ง
จอดที่เดิมมันแล้ว
อ่าฮะ
แล้วก็จะมีซุปคล้ายๆกันนี่แหละ
อ่าฮะเซ็กซ์ซุกี้
ไปมา
ปะ
พ่อเก็บบัตรไว้ดีอย่าหายนะทุเรียน
ทุเรียน150น่ากินเนาะ
ฮัลโหล ให้พรไทยถ่ายให้แล้วพี่ปูก็จะได้เห็นพี่ปูด้วย ถ่ายคนลืมให้พรไทย ถือให้
Hi everyone, thanks for watching. We are going here to get our try our delicious shark fin soup. Thank you for watching. Hope to see you in here. ขอบคุณมากนะคะที่มาเข้ามารับชมอันนี้ใส่อะไร
ใส่ใน shark fin นะคะ ใส่หูฉลาม
Shark fin soup is like a mustard thing.
yeah มัสตาร์ด
อ่าฮะ
แล้วก็มีอะไรน้ำส้มค่ะพริกน้ำส้ม
อ่าฮะ
chili อะไร แล้วก็มี อันนี้เป็นเหมือนกับ
ซีอิ๊ว
ซีอิ๊ว
อ่ะฮะ
จิ๊กโฉว
อ่ะฮะ
แล้วก็มี เนี้ย
Soy sauce Chili sauce
อันนี้พริกไทย
pepper
pepper แล้วก็อันเนี้ย
อ่าฮะ
เอามาแค่เนี้ยแล้วก็ใส่ผัก
อ่าฮะ อ่าฮะ แล้ว soy sauce oh no oh what kind sauce
นี่อะไรอ่ะ น้ำปลา
มันน้ำซอสง่วนเชียงอ่ะ
งวนเชียง
ซอสปรุงรสเฉยๆซีอิ๊วซีอิ๊ว
ซีอิ๊ว
It says
ขาว
soy sauce light soy sauce อือฮึ
ซอย
light soy sauce
ซีอิ๊วขาว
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 Like the beauty standard as well.
ค่ะ
นี่อะไรจ๊ะ
อันนี้เป็น shark fin ค่ะหูฉลาม
Shark fin soup
ชุบแล้วก็
I don't know, the Korean features are very beautiful.
มีเนื้อ ปูมีสองนี่ เลย
It's a real shark.
ค่ะ
It's a real shark.
ปอยช่วยปรุงหน่อยลูกเอาใส่นะลูก
This shark fin soup.
เย่
อันนี้ shark fin soup
ให้ก็ชิมก่อนแล้วก็ใส่นี้นิดนึงก่อนนะ
อ่ะฮะ
แล้วก็เอาตะเกียบเนาะ
Shark fin soup
ไม่เป็นไรเลยค่ะ พี่บอยช่วยหน่อย
หยิบไปเลยหยิบใส่เลย
ปรุงเลย
นี่นะนี่ให้หน่อยๆก่อนนะเผื่อพี่ปูชอบไม่ชอบไม่รู้
อ่ะฮะ พี่ชอบกินสุกไม่ชอบกินดิบ
ใส่ โอเค
ปวดท้อง
ดูหน่อยนะ อันนี้ใส่เข้าไปพี่พลอยคนให้หน่อยลูกค่ะลูก
Seasoning seasoning
โอเค
เดี๋ยวแล้วถ่ายรูปก่อน
แล้วก็ถ่ายรูปก่อนทีเนี้ย
อ่าฮะ
ใส่ต้นหอมด้วยแม่ล้างมือมาเรียบร้อยในห้องน้ำ
อือฮะ
โอเค
Spring onion โอเค
แล้วก็ใส่พวกเนี้ยใส่ที่ถ้วยตัวเองแบบของปรุงอ่ะใส่ที่ถ้วยตัวเอง
อ๋อ โอเค
เผื่อไม่ชอบเหมือนกันเลย
When you put the soup in
มาแม่ตักให้
อ่าฮะ
นี่นะแล้วก็เราจะมีปูเนาะเนื้อปูแล้วก็มี shark fin นะ
Oh, is it
เอานั่น
แล้วก็มีเห็ด
ให้พี่เสร็จนะ
crab meat
เดี๋ยวเอาผักก่อน
crab meat and
เป็น mushroom อะไรเนี่ย
mushroom
mushroom ไม่ได้ดอกมา
โอเค
ตักนี่ตักหม้อเนี้ย
ปล่อยกันนั้นก็กินกับน้องก่อน ให้ แล้วพี่ปูก็เติมได้นะ
What about is a shark fin?
เติมให้ช่วยเติม
This?
อย่าเติมให้นะเอาพ่อกินก่อนพ่อกินก่อนพ่อตักก่อน
seasoning
ยัง
seasoning ให้หน่อยว่าเป็นใส่อะไรมั่ง
คือพี่ปูลองชิมก่อน ต้อง test ก่อนว่าชอบไหมรสเนี้ยถ้าไม่ชอบก็ใส่
โอเค pepper
แล้วก็โอ้ใส่เยอะไปป่ะเนี่ย
ไม่เป็นไร
แล้วก็อันนี้เนาะแต่พี่ปูต้องชิมก่อน test ก่อนว่ารสชาติเนี้ย
เชียร์เซอร์ก็ใช้ shark fin soup
นี่ first time
My first time try ก็ crab meat
โอเค ก็เอาโชว์หน้ากล้องเลย นะ จะเป็นอันนี้ปูเนาะ
อ่ะฮะปู
crab
crab meat
เอาตักไหมเหรอตักเติมไหม
สองสาวนั้นก็กินใหญ่ พ่อด้วยพ่อก็บอกว่าที่นี่ number one นะสกาล่า number one
This is shark fin there.
ค่ะ โอเค
Sardine. Yes, there. That shark.
มี shark ใส่เติม
So is it not bad? This is
ก็จะมีที่เติม
Seasoning. Also, this is mustard. Yes. Better to season.
น้องก็อยากให้พี่ปูได้สัมผัสกับไชน่าทาวน์ว่ามันจะมีร้านพวกนี้อยู่เยอะเลย
เนาะ
จ้ะแล้วก็แขกบ้านแขกเมืองมาก็จะมาร้านเนี้ยแต่ร้านที่พี่ปูกินเนี่ยจะเป็น number one
อ๋อ
ต้องบอกว่าคือ number one I think นะ I think number one <laughs> แต่ก็จริงอะพี่ปูก็มีสองร้านเลยนะ
อืม
มันที่ติดกันเนี่ยแต่ว่าหนูก็นั่งคนละเนี่ย มาแล้วนี่ไงตอนนี้ก็เป็นเป็ดย่าง
เป็ดย่าง
เป็ดย่าง
Roast duck, grilled duck, grilled duck,
ปูก็พูดไป
grilled duck. รู้สึก This.
ก็เอาน้ำปลาราดเอานะพี่ปูนะ
อ่ะฮะ
น้ำปลามันอยู่ในถ้วยเอาราด
ราดเอา
เอา
ใส่ตรงนี้หน่อย
ใส่นี้ก็ได้พี่ก็เอาน้ำปลาราดใส่ให้พี่เขาก่อนนะลูกให้พี่เขานี่ใส่ตรงนี้ดีไหมแล้วก็
Sugar.
อะไร fish เอาเนี้ยใส่เดี๋ยวนี้เอาเนี้ยใส่
What is that?
เดี๋ยวนะ
วายเห็นไหม
It's a plum sauce.
วายดูกล้องนี้ก็วาย เห็นไหม
เขาเรียกอะไร
มีน้ำปลากับ fish sauce and sugar
โอ้ Fish sauce.
mix
Fish sauce sugar.
เนี่ยเอาพี่พลอยมาพี่พลอยยื่นมา นิดเดียวนิดเดียวนะเอานี่ใส่ด้วยอ่ะโอเค
Yeah.
เอาละ
Okay, good.
ใช่ไหมพี่ปูเอาอีกนิดนึงนุ่มๆจะได้ เราราดเองเลยนะซอสอะชอบเยอะชอบน้อย
จ้ะ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
ได้ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
Not knowing means spicy.
Yeah, I would like to thank everyone for watching. I really enjoyed that delicious shark fin soup. Hope you guys pass in this area should give it a try. And this one is the best restaurant in Chinatown in Bangkok for the shark fin soup. And the ingredients in here, I think part of ingredient of it, so I heard, is the bird nest and some part of the fish, but no shark fin in here. Thank you. Hope see you next video be more about market and food. Thank you for watching.